การแสงอาทิตย์ประกอบด้วย 1. แผง Solar Cell 60 วัตต์ 2. รถเข็นที่เราทำมาประกอบเอง 3. ตู้ หรือว่ากล่อง control ตู้ไฟ ข้างในก็จะประกอบด้วย ข้างในตู้นะครับ controller ตัวหนึ่ง อันดับแรกนะครับ เราดึง ตั้งแผง Solar Cell ให้ได้ฉาก 15 องศา แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อแสงอาทิตย์ลงมากระทบกับแผง Solar Cell ตัวนี้ แผง Solar Cell ตัวนี้ จะเก็บไฟ เข้ามาในตัว controller ตัวนี้ครับ controller เราเปิดเบรกเกอร์ตัวที่ 1 ขึ้น เพื่อให้ ไฟจากแผง Solar Cell ลงแบตนี้